สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการทำตัวหนังสือให้อยู่บนรูปพริกนะครับ ขั้นตอนแรกเปิดไฟล์รูปพริกขึ้นมา เป็นไฟล์ที่ไม่มีพื้นหลังนะครับ นามสกุล .png พิมพ์ข้อความตามต้องการ ส่วนผมจะพิมพ์คำว่า red hot นะครับ เลือกเลเยอร์ข้อความ คลิกขวาแล้วเลือก Convert to Shape ขั้นตอนต่อไปลากเลเยอร์ข้อความคำว่า Red Hot มาไว้ด้านบนที่รูปพริกนะครับ จากนั้นไปที่เมนู Edit เลือก Transform Path และเลือก Warp นะครับ จากนั้นจัดตำแหน่งข้อความให้พอดีเม็ดพริก แล้วกด Enter จากนั้นกด Ctrl ค้างไว้และคลิกที่เลเยอร์ข้อความนะครับ ขั้นตอนต่อไปเลือกที่เลเยอร์พริกแล้วกด Add Layer Mask แล้วก็ปิดที่รูปตาเลเยอร์ข้อความ จากนั้นเลือกเครื่องมือ Brush Tool นะครับ ปรับขนาดหัวแปรงให้เหมาะสม แล้วระบายส่วนพริกที่ต้องการโชว์ให้เห็น จากนั้นปรับหัวแปรงให้เล็กลง ระบายตกแต่งให้รูปพริกกลมกลืนกับข้อความคำว่า Red Hot นะครับ เท่านี้เป็นอันเสร็จสิ้นจะได้ข้อความ Red Hot อยู่ในรูปเม็ดพริกเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ